คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ถ้าเกิดเราดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ยังคงน่าเป็นห่วงเพราะตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยจริงๆแล้วมีการรายงานข้อมูลกันออกมาว่าเพิ่มขึ้นวันหนึ่งเป็นพันคนเลยนะคะคนไทยที่อยู่ที่เมียนมาก็เลยรู้สึกหวาดผวาเป็นอย่างมากตอนนี้เนี่ยรีบเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยเราไปสำรวจที่ด่านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็จะพบตัวเลขของคนที่เดินทางเข้ามามีมากขึ้นมากขึ้นนะคะเพราะล่าสุดจากบริเวณจุดผ่านแดนถาวรอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตรงชายแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามลำน้ำสายแห่งที่ 2 ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาเมื่อวานเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคหรือสปก.อำเภอแม่สายได้ทำการตรวจคัดกรองคนไทยที่เดินทางกลับจากจังหวัดท่าขี้เหล็กมายังประเทศไทยแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบมีเป็นจำนวนมากนะคะการเดินทางกลับเกิดจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในฝั่งท่าขี้เหล็กที่มีศูนย์กลางการระบาดบริเวณโรงแรมวันจีวันซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านสันทรายไตจังหวัดท่าขี้เหล็กหลังจากที่นายประจน ปรัชญ์สกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้มีประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงรายให้คนไทยกลับตามช่องทางปกติโดยจะบริการตรวจโรคให้ฟรีเพื่อป้องกันการลักลอบหลบหนีกลับเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติสำหรับผู้ที่เดินทางกลับมาเมื่อวานตอนเช้ามี 23 คนเป็นผู้ชาย 8 คนผู้หญิง 11 คนและพระสงฆ์ 4 รูปค่ะผู้หญิงทั้งหมดทำงานอยู่ที่โรงแรมวันจีวันทางเจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจหาไวรัสโควิด -19 ให้ทุกคนจากนั้นนำตัวไปกักดูอาการที่ศูนย์กักดูอาการหรือ Local Quarantine ในเขตอำเภอเมืองเชียงรายตามขั้นตอนค่ะนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังทำการตรวจหาเชื้อในเจ้าหน้าที่ที่ประจำการอยู่บริเวณด่านพรมแดนและคนขับรถบรรทุกสินค้าทั้งชาวไทยและเมียนมาอีกประมาณ 300 คนแต่ละคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะเนื่องจากถึงแม้จะมีการระบาดหนักในท่าขี้เหล็กแต่ก็ยังคงมีการเปิดด่านพรมแดนแห่งนี้เพียงจุดเดียวเพื่อใช้ในการขนส่งสินค้าระหว่างไทยกับเมียนมาโดย คนขับของแต่ละฝ่ายก็จะต้องถูกกันไว้ไม่ให้ล้ำออกมาจากด่านพรมแดนค่ะ